เห็ดถั่งเช่าช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย เพิ่มภูมิต้านทานโรค ทำให้ร่างกายสดชื่น สอง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอความแก่ชราและเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย สาม ช่วยในด้านอารมณ์ ช่วยระงับประสาท ลดอาการหงุดหงิดง่าย ทำให้จิตใจสงบ สี่ ช่วยเพิ่มความจำ ช่วยลดการตายของเซลล์ในสมอง ป้องกันโรคความจำเสื่อม ห้า ตังถั่งเช่า สรรพคุณช่วยบำรุงหลอดเลือด หก ช่วยบำรุงปอด ช่วยบรรเทาอาการเจ็บหน้าอก เจ็ด ช่วยในเรื่องระบบทางเดินหายใจ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ หอบหืด ไอเรื้อรัง หลอดลมอักเสบเรื้อรัง ถุงลมโป่งพอง แปด ช่วยละลายเสมหะ หยุดอาการเลือดออกทางเสมหะ เก้า เชื่อว่ามันช่วยรักษามะเร็ง ช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็ง และลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ สิบ ช่วยลดความดันโลหิต หัวใจเต้นเร็ว อาการใจสั่น สิบเอ็ด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยจัดการน้ำตาลในร่างกายได้ดีขึ้น ช่วยให้ร่างกายของผู้ป่วยเบาหวานไวต่ออินซูลินมากขึ้น สิบสอง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด สิบสาม ช่วยต่อต้านไม่ให้เกิดไขมันแข็งตัวจากการถูกออกซิไดซ์โดยอนุมูลอิสระ สิบสี่ ช่วยป้องกันไขมันเลว แอล ดี แอล ไม่ให้เกาะในหลอดเลือด สิบห้า ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดให้คล่องตัว ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มระดับออกซิเจน และช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต บรรเทาอาการขาดออกซิเจน และเพิ่มปริมาณของเลือดที่เข้าไปหล่อเลี้ยงปอดและหัวใจ สิบหก ช่วยบำรุงและเพิ่มประสิทธิภาพของตับและไตให้ดีขึ้น สิบเจ็ด จากงานวิจัยพบว่าถั่งเช่าช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง หลังจากรักษาด้วยถั่งเช่าเพียงหนึ่งเดือน มีอาการดีขึ้นมากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปด สรรพคุณของถั่งเช่าช่วยรักษาคนไข้ที่ธาตุหยางพร่องในไต หรืออาการปวดหลังปัสสาวะบ่อย กลัวหนาวหรือหัวเข่าเย็น สิบเก้า มีฤทธิ์ในการช่วยยับยั้งพิษจากแบคทีเรีย รวมไปถึงแบคทีเรียวัณโรคด้วย ยี่สิบ ถั่งเช่า สรรพคุณช่วยลดการอักเสบ ยี่สิบเอ็ด สรรพคุณถั่งเช่าช่วยห้ามเลือด ยี่สิบสอง สำหรับนักกีฬา สมุนไพรชนิดนี้จะช่วยเพิ่มสมรรถนะของนักวิ่งให้ดียิ่งขึ้น ยี่สิบสาม ประโยชน์ถั่งเช่าสำหรับสตรี ช่วยปรับประจำเดือน ทำให้เลือดลมเดินดีขึ้น ใช้เป็นยาบำรุงทำให้มีบุตรง่ายขึ้น ยี่สิบสี่ ประโยชน์ของถั่งเช่า ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ มีฤทธิ์บำรุงกำลังทางเพศ ช่วยให้อสุจิแข็งแรง เนื่องจากการกินถั่งเช่าจะส่งผลให้มีเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศมากขึ้น ซึ่งจากงานวิจัยในต่างประเทศพบว่าการกินถั่งเช่าวันละหนึ่งกรัม เป็นเวลา สี่สิบหก วัน จะช่วยให้สมรรถภาพทางเพศเพิ่มขึ้นมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว